คลิปนี้ผมจะนำรองเท้าเทรล2คู่ที่ผมมีครอบครองอยู่นะครับมาเปรียบเทียบให้ฟัง อ่ะไปดูกันแล้วกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมก็ อยากจะเพิ่มคลิปในช่องแล้วกันเนาะก็เลยแบบพยายามหาคอนเทนต์อะไรมาเผื่อแบบว่ามันจะไปตรงใจใครสักคนที่ติดตามอยู่หรือที่ยังไม่ติดตามนะครับให้เข้ามาลอง ดูนะครับลองชมเพลินๆก็ได้นะครับนั่นก็คือผมจะนำรองเท้าเทรล2รุ่นนะครับที่ผมมีครอบครองอยู่ก็คือรุ่นแรกที่ผมมีนะ On CloudSurfer Trail นะครับกับ Altra Montblanc Carbon นะครับ2คู่นี้ก็ เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับความแตกต่างของสเปคแล้วก็ความรู้สึกของการใช้งานต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของการใช้งานเนี่ย เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้เทรลนะยังไม่ได้มีโอกาสไปลุยไปเดินไปอะไรนะก็เอาแบบใช้ถนนใช้เดินใช้วิ่งถนนใช้เดินใช้อะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปที่ยังไม่ได้ไปลุยอะไรนะครับเพราะยังไม่มีโอกาสจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะใครที่แบบหวังว่าจะลุยนะครับแต่ว่าก็จะพยายามให้ข้อมูลเท่าที่พอจะรู้บ้างอันไหนไม่รู้บ้างก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็เริ่มจากตัว upper เลย upper เนี่ยลักษณะจะเป็น mesh นะครับของคู่เลยนะครับแต่สำหรับใน CloudSurfer Trail นะครับมันจะเป็นแบบเหมือนจะมีรูระบายอากาศเยอะกว่านะครับตัวเนี้ยใน Altra Montblanc นะครับมันจะเป็นแบบยืดหยุ่นได้เป็นผ้ายืดหยุ่นลื่นๆนะครับก็วัสดุถ้าพูดถึงคุณภาพเนี่ยผมว่าเท่ากัน ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับเท่ากันเลยนะครับส่วนเรื่องการระบายอากาศเท่าที่ลองวิ่งดูหรือว่าลองใช้ดูนะครับวิ่งแบบ ถนนนี่แหละสั้นๆนะผมว่า Surfer Trail น่าจะมีการระบายอากาศได้ดีกว่าแต่ว่าเวลามันเปียกหรืออะไรเนี่ยผมว่า Altra Montblanc เนี่ยน่าจะแบบแห้งเร็วกว่า เหมือนวัสดุจะแห้งเร็วกว่านะครับแล้วก็รวมไปถึงด้านหน้าเนี่ย Stone Guard หรือว่า Toe Guard เนี่ยมันจะใหญ่กว่า ป้องกันเตะหินเตะอะไรมากกว่านะครับเพราะว่าตัว Surfer Trail เนี่ยมันจะให้มาจึ้งหนึ่ง ก็เยอะแหละแต่ว่าให้มาน้อยกว่า Montblanc นั่นเองนะครับเชือกรองเท้าก็คือ Montblanc ให้มาเยอะมากยาวยาวแบบเหลือเฟือเลยนะครับรัด runner loop ก็แบบเหลือๆเลยนะครับตัวลิ้นรองเท้านะครับ ตัว Surfer Trail เนี่ยจะบุนุ่มมากกว่า นะ support กว่าคือหนานุ่มกว่านะครับขณะที่ Montblanc เนี่ยจะมีบุเฉพาะตรงกลางนะครับเพราะนั้นความ support ความนุ่มในการสวมใส่เนี่ย Surfer Trail ก็จะนุ่มกว่านะครับขณะที่ตัว Montblanc เนี่ยอาจจะดูแบบบางๆแนว racing แล้วก็มีความคล่องตัวกว่านั่นเองนะครับ ถัดมาที่บริเวณ heel counter Heel cup heel counter เนี่ยตัว Montblanc ก็ขึ้นเป็นโครงนะเป็นมีตัวบุฟองน้ำนูนๆเหมือนกันนะครับขณะที่ Surfer Trail เนี่ยออกเป็นแนวสาย support มากกว่าถ้าเทียบกันแล้วนะครับ Surfer Trail ก็จะหนานุ่มกว่านะครับแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวหนอนนะซึ่งถ้ารัดเชือกดีๆไล่เชือกดีๆก็ล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีทั้งคู่นะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความกระชับผมว่า Surfer Trail กระชับกว่านิดนึงเพราะว่ามันออกเป็นแนว support นะครับสาย support นะครับหนานุ่มแล้วก็ล็อก ยึดติดกับข้อเท้าเราได้ดีมากนะครับขณะที่ตัว Montblanc เนี่ยผมว่าออกเป็นแนวสายซิ่งสาย speed มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะดูแบบต้องการใช้แบบเขาเรียกอะไรอะความ มินิมอลหน่อยอ่ะไม่ได้แบบหนานุ่มอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นการล็อกกระชับเนี่ย Surfer Trail ก็น่าจะทำได้ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับถัดมาที่ insole เราพูดรายละเอียดถึง insole เนาะ insole เนี่ยที่ต้องพูดเพราะว่า ผมว่า insole Altra นุ่มกว่านะครับนุ่มกว่าแล้วก็วัสดุเนี่ยมีความสักๆเท้านะครับก็คือช่วยในการเกาะยึดเกาะกับตัวถุงเท้าเราได้มากกว่าลดการขยับเขยื้อนนะครับขณะที่ Surfer Trail เนี่ย นุ่มเหมือนกันนะแต่ผมว่าน้อยกว่า Altra ว่ะ Altra นุ่มกว่าจริงๆนะ Altra นุ่มกว่าแต่นี้อาจจะไม่ได้นุ่มเท่านะครับแต่อีกข้อหนึ่งที่ต้องสังเกตก็คือ insole มันจะค่อนข้างลื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้า คิดเองนะเพราะว่าถ้าเอาไปลุยจริงๆเนี่ยผมว่า Altra ได้เปรียบเนาะ Altra ได้เปรียบเพราะว่าตัวนี้จะมีอาการลื่นๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาที่บริเวณพระเอกของ2คู่นี้นะครับพื้นโฟมนะครับ midsole นะครับตัว CloudSurfer Trail นะครับจะใช้เป็นโฟม Helion นะครับโฟม Helion แล้วก็เป็นเทคโนโลยี Cloud Tech Face นะครับที่ไล่ไปอย่างนี้ ก็จะมีความนุ่มนะครับแล้วก็แน่นนะครับขณะที่แรงเด้งผมว่ามีไม่เยอะนะมีไม่เยอะแรงเด้งส่งอะไรมีไม่มากแต่ว่าเป็นเน้นแบบนุ่มๆแน่นๆแล้วก็ support นะครับขณะที่ตัว Altra Montblanc Carbon เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะ Eco Pro นะครับโฟม Eco Pro ก็คือจะมีความนุ่มแล้วก็เด้งมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบ character ของโฟม2คู่เนี่ยนะครับ สไตล์ของ Surfer Trail จะออกไปทางแน่นๆนะครับ firm ๆแน่นๆแล้วก็ ออกจะหนากว่านะครับมีความ support มากกว่าขณะที่ตัว Montblanc เนี่ยจะออกแนวแบบนุ่มแล้วก็เด้งนะครับมีแรงเด้งส่งมากกว่าถ้าเทียบนะเทียบกัน2คู่เนี่ยผมว่า Montblanc มีแรงเด้งส่งมากกว่าแล้วก็นุ่มเท้ากว่าอันนี้จะสไตล์ Surfer Trail จะสไตล์แน่นๆนะครับส่วนน้ำหนัก ทั้ง2คู่นี้เป็นไซส์ 9 US 27 เซนเท่ากันนะครับน้ำหนักเอาที่ Montblanc Carbon ก่อนนะครับจะอยู่ที่257 กรัมนะครับ257 กรัมสำหรับ Montblanc Carbon นะครับขณะที่ Surfer Trail CloudSurfer Trail นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 269 กรัมตีว่า 270 กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักต่างกันอยู่ประมาณ 10 กว่ากรัม ก็ต้องบอกกันเลยว่าตัว Montblanc มีน้ำหนักเบากว่านะครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่แตกต่างก็คือชื่อบอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ Montblanc Carbon ในตรงกลางนะครับ ตรงกลางของเนี่ยของตัว Altra เนี่ยจะแทรกกลางด้วยตัวแผ่นคาร์บอน Carbitex ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคง แล้วก็มีแรงดีดส่งมากกว่า Surfer Trail นะ Surfer Trail เนี่ยไม่ค่อยเด้งเลย เดี๋ยวไปว่ากันเรื่องความรู้สึกนะครับ มาดูที่พื้นยาง พื้นยางทั้งสองคู่นี้ก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือตัว Altra Montblanc ก่อนเป็น Vibram นะครับ Vibram ก็คือเป็นของแบรนด์อิตาลีเป็นพื้นยางพื้นรองเท้าที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ รุ่น top ๆเลยนะครับ Vibram Litebase นะครับก็คือ รองเป็นรุ่น top ๆของรองเท้าเทรลเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นความยึดเกาะความหนึบเนี่ยมีสูงมากแน่นอนหายห่วงนะครับ ขณะที่ ตัว Surfer Trail นะครับจะเป็นเทคโนโลยีน่าจะเป็นของ On เองเลยนะครับ ก็คือเป็น Mission Grip นะครับ Mission Grip ดูลายแล้วเนี่ย ตัวลายยางนะครับของ Montblanc เนี่ยจะมีความละเอียดกว่าหนึบกว่านะครับ แล้วก็แหลมกว่าคือเป็นเทรลแท้ๆนะครับ เป็นรองเท้าที่เอาไว้วิ่งเทรลแท้ๆเลย ก็จะมีความตัวปุ่มตัว ตุ่มต่างๆเนี่ยของพื้นเนี่ยมันก็จะแหลมยื่นออกมา แล้วก็มีรายละเอียดมากกว่า ขณะที่ Surfer Trail เนี่ยจะออกเป็นเทรลเล็กๆ ผมมองว่ามันออกแบบมาเพื่อเดินนะครับ ไม่ได้เอาไปลุยอะไรจริงจัง แต่ว่าถามว่าลุยได้ไหมก็พอได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยพื้นยางอยู่ที่การใช้งานมากกว่านะครับ ลุยกันจริงจังก็ต้องไปนี่ตัวนี้นะ Montblanc Carbon นะครับ แต่ถ้าแบบเอาไว้เดินๆเนี่ยเดินง่ายๆกว่านะครับ ก็ต้องเป็น Surfer Trail นะครับ เดี๋ยวไปเล่าถึงความรู้สึกของการใช้งานนะครับ เปรียบเทียบรองเท้า 2 คู่นี้ให้ดูนะครับ ข้อที่ชอบไม่ชอบด้วย มาในแง่ของการใช้งานนะครับ ผมก็แค่ลองเดินใส่เดินเที่ยวนะครับ แล้วก็ใส่วิ่งถนนกันไปนะครับ คู่ละประมาณสัก 20 โลขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังถึงความรู้สึกแล้วกันนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะไม่มีเอาไปเทรลนะ เพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสต้องขออภัยด้วยที่ใครแวะเข้ามาชมนะครับ เจ็บคอนิดหน่อย sorry นะครับ เริ่มจากความรู้สึกและการเดินเนี่ยความมั่นคงเนี่ยผมให้เท่าๆกันเลยนะครับ แต่ต้องยอมรับครับว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ย ตัว Surfer Trail เนี่ยมั่นคงมากนะครับ คือถ้าเป็นตัว Altra Montblanc เนี่ยผมว่าครับอาจจะมั่นคงด้วยตัวแผ่นคาร์บอน Carbitex ด้วยนะครับ แต่เป็นคาร์บอนที่ยืดหยุ่นได้อะดูดิ บิดได้อะยืดหยุ่นได้สูงนะครับ วางเท้าเนี่ยมั่นคงเลย ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ส่วน character เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะ ตัว Surfer Trail ผมว่าเป็นรองเท้าที่ออก แน่น นะออกแน่น firm แล้วก็ ค่อนข้างแบบคือ support แต่ว่าไม่ได้นุ่มอะครับผมเคยเล่าไว้แล้วนะในคลิปแรกตัว unbox นะครับว่าคู่เนี่ยผมได้จากญี่ปุ่นแล้วผมก็เดินทั้งวันทั้งคืนเลยเดินตั้งแต่8โมงแทบไม่ได้นั่งเลยนะ8โมงเช้ายัน5ทุ่มเที่ยงคืนอ่ะทั้งวันนะครับไม่มีอาการแบบปวดเท้าเมื่อยเท้าเลยนะครับทั้งที่เป็นรองเท้าเทรลนะแล้วมันก็ไม่ได้นุ่มด้วยนะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจกับเจ้า Surfer Trail เลยนะใส่เดินได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับขณะที่ Altra เนี่ย ผมก็เจอปัญหาเหมือนเดิมในทุกๆรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับด้วยความที่มันเป็น Zero Drop นะครับ Zero Drop เนาะพอเป็น Zero Drop ปุ๊บเนี่ยแน่นอนแหละถ้าไม่คุ้นชินไม่เคยใช้งานหรือว่าขายังไม่แข็งแรงเนี่ยอาการที่เจอก็คือมันจะตึงน่องนะครับตึงน่องตึงเอ็นร้อยหวายไปหมดเลยผมเอาไปใส่เดินทั้งวันมาวันหนึ่งแต่ไม่ได้ใส่นานเท่า Surfer Trail นะ ปรากฏว่าใส่เดินห้างวันนั้นน่ะ <coughs> มันรู้สึกว่าตึง ตึงขาตึงน่องไปหมดเลยจริงๆนะแล้วก็รวมไปถึงรู้สึกว่า มีอาการแบบปวดๆหรือว่าตึงๆตรงจมูกเท้าหรือว่าฝ่าเท้านิดนึงเนี่ยอาจจะด้วยตัวที่ผมไปเดินเนี่ยมันก็เป็นพื้นห้างพื้นเรียบใช่ไหมครับแล้วก็รวมไปถึงดอกยางเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับมันก็ไม่ได้เหมาะที่จะเอาไปเดินเล่นอยู่แล้วใช่ไหมผมเอาไปใส่เดินเล่นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนจะแบบตึงๆเท้านะคือน่องอะตึงเอ็นร้อยหวายตึงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามีการแบบช้ำๆไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะแต่ว่ารู้สึกได้ว่าฝ่าเท้าหรือว่าจมูกเท้าเนี่ยมีแบบสถานนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเอาไปใส่เดินเล่นหรือเดินในชีวิตประจำวันนะ ผมว่า Surfer Trail เดินไปเลยเดินทั้งวันสบายๆแต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบนุ่มๆนะถ้าชอบนุ่มๆจริงๆผมว่าไปพวก Nimbus 25หรือว่า New Balance 1080 V13 ก็ได้ตัวนั้นนุ่มสบายแต่ตัวเนี้ยสำหรับคนที่ชอบแบบ firm ๆไม่ยุบไม่ยวบนะใส่ยืนใส่เดินทั้งวันชิลมากแต่ตัวนี้อย่าใส่ไปเดินเลยครับจริงๆเมื่อย <laughs> นะส่วนเรื่องการวิ่ง <coughs> วิ่งเป็นภาพรวมเลยแล้วกันนะครับภาพรวมเนี่ย ตัว Altra เนี่ยต้องบอกกันเลยว่า ผมวิ่งถนนใช่ไหมครับมันก็วิ่งได้นะถ้าเทียบแล้ว2รุ่นเนี่ย Altra นุ่มกว่าแล้วก็เด้งกว่านิดนึงแต่ไม่ได้เด้งมาก เพราะว่ามันจะแตกต่างจากพวกรองเท้าคาร์บอนที่เป็นรองเท้าถนนอ่ะอันนั้นมันจะแบบเด้งแบบชัดเจนแต่ตัวเนี้ยผมว่ามันเด้งแบบน่าจะเด้งจากโฟมอ่ะถ้าไม่ได้รู้สึกว่ามีแผ่นคาร์บอนเด้งอะไรเลยแต่อาการที่เจอก็แน่นอนแหละ Zero Drop ทุกรุ่นผมเจออาการนี้ก็คือผมตึง <laughs> ปวด น่องเนี่ยนี่คือยังห้าวนะคิดว่าอาจจะปล่อยไปก่อนคู่นี้นะยังจะห้าวแบบว่าเฮ้ย Vanish Carbon มันสวยอะว่าจะลองอีกสักทีว่าไหวหรือเปล่านะครับ Vanish Carbon 2เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเจออาการตึงน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวายนิดนึงนะครับแต่ว่าพอวิ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้นานมากวิ่งแบบประมาณ 6-7 กิโลทีนึง2ครั้งได้มั้งแล้วก็วิ่ง10กิโลครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีแบบ เจ็บ เท้าเหมือนที่ผมไปเดินห้างวันนั้นอะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้แช่เท้าด้วยมั้งก็คือวิ่งยกวิ่งยกวิ่งยกเนี่ยไออาการที่ผมบอกว่ารู้สึกว่ามันแบบปวดเท้าฝ่าเท้าจมูกเท้าอะไรเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ขณะที่ Surfer Trail เนี่ยวิ่งได้ เป็นรองเท้าเทรลแอบเทรลเล็กๆอ่ะดอกเล็กๆเนี่ยที่วิ่งได้เลยวิ่งปกติเลยนะครับไม่ได้นุ่มนะครับเป็น feel แน่นๆไหลๆนะครับคล้ายๆกับ On Cloud Eclipse เหมือนกันนะครับคล้ายๆเลยเป็น feel แบบนุ่มๆแน่นๆไหลๆเพลินๆนะครับเพลินๆวิ่งได้นะครับก็มีอาการกลิ้งบ้างอย่างตัวเนี้ยผมว่าแทบไม่กลิ้งเลยยกเว้นที่แบบลง จิกลงปลายเท้าอย่างเดียวเนี่ยหน้าความน่าเชิดตรงเนี้ยยังพอไหลบ้างไหลได้บ้างแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ากลิ้งอะไรนะครับขณะที่ Surfer Trail เนี่ยยังมีความรู้สึกว่าเวลาลงเท้าและกลิ้งมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบแบบนุ่มๆนะมันอาจจะไม่ได้เอาไปวิ่งถนนใช่ไหมใครถ้าวิ่งถนนเนี่ยใครชอบนุ่มๆแล้วก็ไหลๆบ้างนะครับแล้วก็เอาไว้ฝึกกล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อเอ็นร้อยหวายกล้ามเนื้อข้อเท้าอะไรเนี่ย Altra ก็เหมาะนะผมว่าวิ่งและชิลดีมันนุ่มมันนุ่มแต่ว่ามันจะเกร็งเท้านิดนึงขณะที่ถ้าใครชอบแน่นๆไหลๆนะครับก็ไปที่ Surfer Trail ผมว่าวิ่งได้แล้วก็ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับถ้าเทียบ2คู่เนี่ย ในฐานะที่ไม่เคยวิ่งเทรลนะครับอาจจะมี plan ปลายปีนี้นะแต่ว่าดูจากการออกแบบการดีไซน์แล้วเนี่ยรวมไปถึงสเปคต่างๆเนี่ยผมว่าถ้าใครจะเอาไปเทรลจริงๆจังๆเนี่ยหรือว่าไปลุยอาจจะไม่เทรลจ๋านะครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้า cross country ธรรมดาเนี่ยผมว่าได้ทั้งคู่นะลุยได้ทั้งคู่แต่ว่าถ้าเอาไปลุยหนักๆนะครับวิ่งเทรลหนักๆจริงๆอ่ะยังไงก็ต้องยกให้เขานะ Altra Montblanc Carbon คู่นี้ผมว่ามันเกิดมาเพื่อเทรลอยู่แล้วรองเท้ามันเป็นรองเท้าเทรลอ่ะใครเอามาวิ่งถนนแบบผมอ่ะอ๋อมีพี่นุกมนุษย์ตะขาบ <laughs> นะขอพาดพิงไม่ได้พาดพิงขอกล่าวถึงนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าลุยจะจัดไปนี่ แต่ถ้าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันที่คิดว่า overall นะครับอเนกประสงค์จะจัดเลยก็ต้อง Surfer Trail ผมว่าได้หมดจะใส่เที่ยวใส่เดินใส่วิ่งถนนใส่เทรลเล็กๆ cross country ต่างๆเนี่ยผมว่าเอาอยู่หมดนะส่วนเรื่องความสวย สวยทั้งคู่ อันนี้อาจจะสวยแบบสวยสปอร์ตสวยสปอร์ตนะครับเท่ๆโฉบเฉี่ยวนะขณะนี้จะออกแบบสวยเรียบหรูสไตล์ On Cloud นะแล้วแต่คนชอบมันคนละแนวเลยเห็นไหม ดำหรูกับสปอร์ตซิ่งอ่ะ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับส่วนข้อ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตของ2คู่นี้แล้วกันนะครับ ข้อแรกของ Altra ก่อนราคาแล้วกันนะครับราคาป้ายจะอยู่ที่ 8,450 หรือ 8,490 นะประมาณเนี้ย 8,500 ราคาค่อนข้างสูงนะครับราคาค่อนข้างสูงลดลงมาแล้วผมว่าก็ยังมีแบบ 7,000 อ่ะราคาสูงแต่ว่าถ้าเทียบกับคุณภาพวัสดุต่างๆนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพเพื่อเอาไปวิ่งเทรลนะผมว่าราคานี้ถือว่า ทำได้ดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าวัสดุดีมากๆนะครับ อันนี้คือข้อสังเกตเรื่องแรกเรื่องราคา ข้อที่ 2 ก็คือ Zero Drop นะครับ Zero Drop เนี่ยถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้รองเท้า Zero Drop Drop 0นะครับต้องปรับตัวนะ ต้องฝึกเยอะๆนะครับ ต้องฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงยืดเหยียด หลังวิ่งก็ยืดเหยียด <laughs> หลังวิ่งก็ยืดเหยียดเยอะๆนะครับ ให้คลายกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อมันมีการยืดตัวเยอะๆนะครับ จะได้ไม่ตึง ข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับ ก็คือมันอาจจะไม่เหมาะเอาไปใส่เดินเล่นนะ อย่างที่ผมบอกผมลองเอาไปใส่เดินเล่นวันหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเมื่อยนะครับ มันเมื่อยมันตึงทั้งความเป็น Zero Drop เอยแล้วก็ตัวดอกของตัวพื้น Vibram เนี่ยมันค่อนข้างสูงแล้วก็ใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นไปใส่เดินอาจจะไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย <coughs> ถ้าเทียบแล้วเนี่ย มันเหมาะกับการวิ่งเทรลก็คือ 100% แหละ แต่ถ้าจะวิ่งถนนแบ่งออกมานะ ผมว่าวิ่งเทรลก็ 80 วิ่งถนน 20-30 เนี่ยได้ นะครับ ข้อจำกัดอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไร ผมว่านี่น่าจะเป็นสุดยอดรองเท้าเทรลอีกคู่หนึ่งของปีนี้เลยนะครับ ขณะที่ข้อจำกัดของตัว On นะครับ ถ้าเอาไปเทรลหนักๆจริงๆเนี่ยด้วยตัวดอกยางประมาณเนี้ยผมว่ามันอาจจะลุยมากไม่ได้นะครับ แต่ว่า อย่างอื่นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นรองเท้าที่ดีมากๆ แทบจะสมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้นะครับ เทียบ 2 คู่นี้ราคาต่างกันเยอะเนาะอันนี้ 8,400 8,500 อันนี้ 6,600 นะครับ ราคาต่างกันประมาณ 2,000 บาท เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้ลุยเทรลจัดๆจริงๆ ไม่ได้วิ่งเทรลจ๋าๆจริงๆเนี่ย Surfer Trail อาจจะตอบโจทย์ได้มากกว่านะครับ เพราะว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับ แต่ถ้าใครที่กำลังมองหารองเท้าเทรลจริงๆเลยเนี่ย ไปนี่เถอะครับ มันเกิดมาเพื่อเทรลโดยเฉพาะนะ Surfer Trail นี่มันแบบขำๆ เอาไว้เดินเล่น เอาไว้เดินบนทราย เดินดินอะไรขำๆ เดินเขา นิดๆหน่อยๆ พอได้นะครับ แต่ถ้าเอาไปลุยเอาไปแข่งขันเนี่ย ไป Altra เถอะครับนะ ได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้กันบ้างไหมครับ <laughs> ก็ พยายามหยิบอะไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเทรลเหมือนกันก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะ หวังว่าอาจจะพอเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ใครดูจนถึงตอนนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับ แนะนำติชมได้นะครับ ยินดีนะครับ ชมผมก็ชื่นใจนะครับ ถ้าด่าหรือว่าติก็อย่าแรงนะครับ แต่ว่ายินดีน้อมรับมากๆเลย ผมอยากเห็นในมุมที่รู้สึกว่า เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกว่าขัดใจหรืออะไรเนี่ย ผมชอบนะ ผมจะได้แบบ รู้ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปปรับปรุงเพื่อให้แบบดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ อันนี้วิ่งไม่ไหว ส่วนอันนี้บอกเลยว่า recommend นะ เป็นรองเท้าที่ผมว่าหลายๆคนมองข้ามไปนะ แต่ดีจริงๆว่ะ